สวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ครับพี่สำราญ
ครับต้อนรับเข้าสู่รายการฟ้าวันใหม่นิวส์นะครับคุณภาคภูมิ
ครับ
เตมะศิริ และผมสำราญ รอดเพชรนะครับก็
ครับ
สวัสดีปีใหม่กับท่านผู้ชมด้วยคุณโอ
ครับปีนี้ปี
ปีนี้ก็ปีแพะ
แพะนะ
วันเสาร์ที่3มกราคมพ.ศ.
ครับ
2558นะครับขึ้น14ค่ำเดือน2ปีมามี ปีมาแม่
มาแม่อ่า
ทำไมไทยโพสเขียนว่าปีมะเมียนี่
<laughs> กับ
นะ
มาเมียม้า
มะเมียม้า
มาแม่แพะ
ใช่
อ่าครับ
นะฮะ ก็ถือว่าเป็นรายการแรกของปีใหม่นะครับ
ครับ
2 วันที่ผ่านมาทางบลูสกายทางฟ้าวันใหม่ของเรานี่ก็
ครับ
มีสารคดีเทิดพระเกียรตินะที่น่าชม
อืม ครับ
แล้วก็โดยเฉพาะจำเพาะอย่างยิ่งเนี่ยก็คือ ละคร ของจื้อจอมปราชญ์ของแผ่นดิน
อืม คุณธรรม ครับอืม
นะ ผมดูอยู่แว็บหนึ่งนี่จริงๆอยากดูให้มันต่อเนื่องนะ
ครับ
แต่มันปีใหม่มันงานเยอะ
งานเยอะ
งานเข้าเยอะนะฮะ
ครับ
ท่านผู้ชมเองผมว่าแค่หลายท่านก็คงอยากจะดูต่อเนื่องนะ
<laughs> ครับ
นี่เลยถามน้องเขาว่ามีเป็นซีดีมีอะไรไหมนี่
อืม
นะ
ครับ
เพราะเป็นหนังดีเป็นละครดี
อืม ครับ ผมก็ไม่ได้ติดตามหน้าจอตลอดแต่เมื่อกี้ก็ไปแอบมองผังรายการช่วงวันที่1ที่2นะพี่สำราญนะ
ครับ
นอกจากขงจื้อแล้วเนี่ยก็มี แอนิเมชันพระมหาชนก
ครับ
นะครับทั้ง3ภาคเนี่ยทั้ง3ตอนเนี่ยนะครับก็คงได้รับชมกันไปแล้วนะครับ
นะก็ท่านผู้ชมบางคนอาจจะดูอยู่กับบ้านก็ได้นะ
ก็เป็น ครับครับ
โดยเฉพาะนะผู้หลักผู้ใหญ่
อืม
นะผู้เฒ่าผู้แก่นิดหนึ่งนะท่านสวอาจจะดูอยู่กับบ้านนะ
ครับ <laughs> ครับ อืม
แต่ส่วนสวไม่จริงก็
ครับ
ชอบเพ่นพ่านไปโน่นมานี่นะฮะแล้วไปเข้าดาวที่ไหน
อืม ผมก็ไปแถบใกล้ๆกรุงเทพออกไปไม่ไกลนักเพราะว่าไปไกลไม่ได้มันตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งการเดินทางเนี่ยก็ลำบาก นะครับ
ปีนี้ก็คือผมสังเกตดูนะมีปรากฏการณ์
ครับ
สวดมนต์ข้ามปีนี่เยอะ
เยอะเยอะมากเยอะมากตามต่างจังหวัดเองก็วัดตามตำบลตามหมู่บ้านในต่างจังหวัดนะแทบทุกวัดนะพี่สำราญ
นะ ครับ
นะครับผมไปหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งก็มีในวัดประจำหมู่บ้าน นะครับแล้วก็ ชาวบ้านเนี่ยก็พร้อมใจกันไปหมดเลย
ครับ
นะครับ
คร
ปีนี้เป็นปีที่คิดว่า
อบครัวผมก็สวดมนต์ข้ามปีเหมือนกัน
พี่สำราญด้วย
แต่ผมมาไม่ทัน นะก็ไปรับได้อย่างเดียวเขาสู่กันเสร็จพอดีเราก็ไปรับนะครับก็เอาเป็นว่าอนุโมทนาสาธุด้วยนะฮะ
ครับ ครับ ครับครับ
ก็ทั่วประเทศนะครับสวดมนต์ข้ามปีอย่างที่คุณภาคภูมิว่านะครับ
ทั่วประเทศเป็นมงคล
แต่ว่าตัวเลขเนี่ยคือยังสับสนกันว่ามันกี่ล้านคนกันแน่นะผมว่าไม่ต้องไปสนใจว่าจะ
นะครับ ครับ
6.5 ล้านหรือ10 กว่าล้านคนนะฮะ
ครับไม่เป็นไร นะ
คือกระทรวงวัฒนธรรมก็พยายามตีปี๊บตัวเลข
ครับ
นะฮะ
ให้ดูเยอะ
ให้ดูเยอะๆนะจริงๆนี่ไม่ต้องหรอกครับ
ๆครับ
แค่นี้ก็ คือถ้าทำดีเนี่ยคนมันมองเห็น
ครับ
นะ เอาแค่ว่าจำนวนวัดที่เข้าร่วมโครงการมีกี่วัดก็พอละ
ครับ
นะ คือเรามองทางกายภาพเห็นเลยแทบทุกจุดในกรุงเทพเนี่ย
ครับ
แทบทุกวัดเนี่ยสวดมนต์ข้ามปีหมดนะฮะ
ครับ พี่สำราญอยู่กรุงเทพ ตลอดช่วงปีใหม่เป็นไงโล่งไหม
ก็อยู่นี่อยู
โล่งไหม่
แถวนครนายกสุพรรณบุรีไปโน่นมานี่
อ๋อครับ
นะแล้วก็กรุงเทพซะส่วนใหญ่
ถนนโล่งไหมกรุงเทพ
นะ ถนนก็ค่อนข้างโล่ง
ค่อนข้างโล่งนะ
ค่อนข้างโล่งแต่เช้านี้นี่ดูแล้วรถก็เริ่มเยอะนะ
เริ่มเยอะเมื่อกี้ผมมาทำงานเนี่ยปรากฏว่าตามข้างๆถนนตรงป้ายรถเมล์ใหญ่ๆนะก็เริ่มมีคนเข้ามานะผมเข้าใจว่าคนมาจากต่างจังหวัดบางทีอาจจะเหมารถไปด้วยกันมากลับจากบ้านเนี่ยนะพี่สำราญเริ่มกลับมาแล้วแล้วเมื่อวานนี้แปลกเมื่อวานเนี่ยผมไปธุระแถบนู้นพี่สำราญแถบพรานนก
ครับ
โอ้โหรถติดตั้งแต่ยมราชไปยันสะพานอรุณอมรินทร์เนี่ยติดแงกเลย นะครับก็แปลกใจนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ในกรุงเทพเท่าที่สำรวจตรวจตราดูนะครับพี่สำราญก็โล่งมีวันหนึ่งเนี่ยใน
ครับ
Facebook มีคนถ่ายรูปอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิมาลงนะ มีรถวิ่งอยู่3คัน
<laughs> นะเมื่อกี้ผมงงป้าแก้วโคราชนะขึ้นหน้าจอมานะ
ครับ ครับ
บอกว่าไม่ได้ส่ง SMS แต่ดูเธอทุกวันเนี่ย
อ๋อแต่ไม่ได้ส่งนะ
มันยังไงเนี่ย
<laughs> ป้าแก้วป้าแก้ว
นะฮะ
สวัสดี SMS ทุกคนเลยนะ
ขอให้ นะ100 ท่านแรกที่ส่ง SMS
ครับจะได้
ประสบแต่ความสุขความเจริญมั่งคั่ง
อ๋อครับ
มากกว่าคนอื่น
อ๋อ
ดีไหม
ครับ
นะ ขอบพระคุณมากนะที่ส่ง SMS มาทักทายกันถือว่าเป็น รายแรกๆนะ100 ท่านแรกนี่นะคุณโอ้ จะร่ำรวยกับคนอื่นหน่อย
ได้บุญ จะได้บุญมาก
<laughs>
<laughs> แล้วก็เราก็เป็นอย่างที่พี่สำราญเกิดเราเป็นรายการอาจจะเป็นเรียกว่าเป็นรายการแรกของฟ้าวันใหม่นะของปีนี้นะครับปี58ที่มาได้ทักทายกับท่านผู้ชมฟ้าวันใหม่นะครับก็เป็นกลายเป็น หน้าที่เราสองคนมาทักทายอย่างเป็นเรื่องเป็นราวนะครับนอกจากนั้นก็ดูซีรีส์อะไรกันไป2วันนะครับ
ปีใหม่นี้ก็คือทางกายภาพประการหนึ่งนะคุณโอท่านผู้ชมคงรู้สึกเหมือนผมนะฮะ
ครับ
ผมเมื่อก่อนแต่ละปีได้รับสกสจำเพาะที่บ้านนะคุณโอไม่ออฟฟิศนะ
ครับ ครับ
เป็นหลายสิบใบอะนะ เป็นพรรคพวกเพื่อนฝูงเป็นเรียนหลักสูตรโน้นหลักสูตรนี้
ครับ
นะแล้วคนที่รู้ว่าเราอยู่บ้านเลขที่นี้ส่งมาเป็นหลายสิบใบ
ครับ
ปีนี้เหลืออยู่12 ใบผมนับดูแล้วเนี่ย
โอ้เพราะอะไรไม่ทราบ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้อวยพรกันทางโซเชียลมีเดียหมดแล้ว
โอ้ใช่ใช่เดี๋ยวนี้ก็โพสต์อวยพรกันโพสต์ทีหนึ่งแล้วก็ดูกันเพื่อนทุกคนนะแล้วก็อยากจะอวยพรผู้หลักผู้ใหญ่เป็นพิเศษเนี่ยก็สามารถส่งข้อความไปได้
นะ ก็ส่งตัวต่อตัวได้อีก
ส่งไลน์ส่งอะไรได้ครับ
นะ
inbox ไปครับ
นะฮะ อันนี้ก็คือเป็น ผมเลยไปดูสกสตามห้างตามเฮิ่งเนี่ยนะคงขายไม่ได้นะ
ครับ ยอดตกนะ
ยอดตก
อะไรที่เป็นสิ่งพิมพ์เนี่ยตอนหลังเนี่ยอาจจะกระทบเยอะนะครับ
ปฏิทินเองก็ขายไม่ค่อยได้
ใช่หนังสือพิมพ์ปฏิทินสคสโปสการ์ดทั้งหลาย
แต่หนังสือพิมพ์เนี่ยยอดไม่ตก
ไม่ตกนะ
ตกแต่ว่ามันน้อย
ครับแต่ก็ไม่ถึงคือคำว่าตกนั่นก็คงตกอะพี่สำราญแต่มีหลายคนถามผมว่าเอ๊ะคุณโอในอีกหลายปีไม่กี่ปีถัดไปข้างหน้าเนี่ยนะหนังสือพิมพ์เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรสูญพันธุ์หรือเปล่า
นะ ไม่สูญ
ไม่สูญ
ผมฟันธง
นะครับ
นะฮะ คืออาจจะลดหน้าลดอะไรลงบ้างนะฮะแต่ว่าคือสุดท้ายแล้ว
อ่า ครับ
มันจะอยู่ที่อยู่ได้ไม่ได้อยู่ที่ หนึ่งคนอ่านสองที่สำคัญมากคือโฆษณา
ครับ หนังสือพิมพ์ฉบับนึงเนี่ยนะ
<laughs>
อยู่ได้ด้วยโฆษณานะเนี่ยผมเอาให้ดูนะครับหนังสือพิมพ์ยกตัวอย่างนะไม่ได้เจาะจงฉบับไหนเนี่ยอย่างหนาๆอย่างนี้นะพี่สำราญนะขายเท่าไหร่เนี่ยนะครับขาย10 บาท ต้นทุนการพิมพ์ต้นทุนการเอาไปส่งให้ถึงมือท่านผู้อ่านเนี่ยนะเป็นไปไม่ได้10 บาท เพราะฉะนั้นกำไรของหนังสือพิมพ์จริงๆเนี่ยอยู่ที่โฆษณา
ครับ
เพราะฉะนั้น อยากให้หนังสือพิมพ์ อยู่ได้
ก็ต้องช่วยโฆษณากันโดยเฉพาะหนังสือพิมพ์ดีๆนะไม่ต้องบอกว่าฉบับไหนนะฮะ
ต้องช่วยโฆษณากัน ครับ
เอาเป็นว่าคือในโลกต่อไปนี้คือโลกของโซเชียลมีเดียนะฮะ
ครับ
คือชีวิตของเราสื่อสิ่งสื่อข้อความข่าวสารอะไรต่างๆนี้มันจะอยู่ในสุดท้ายแล้ว พูดง่ายคืออยู่ที่ในโทรศัพท์อันเดียว
ครับ มีโทรศัพท์อยู่เครื่องหนึ่ง
ได้หมดเลยภาพเสียงข้อความหนังสือพิมพ์อะไรอยู่ตรงนี้หมด
แต่มันเขาเรียกอะไรพี่สำราญมันไม่ได้ feel มันไม่ได้ความรู้สึกบางครั้งอ่ะ
คนรุ่นคุณยังไม่ได้นะแต่
บางทีมันต้องอย่างเงี้ยเวลาจิ๊กโก๋สมัยก่อนนะผมเรียนปี1ปี2นะพี่สำราญโอ้ถ้าได้พกหนังสือพิมพ์อยู่แบบเหน็บกระเป๋าหลังกางเกงยีนเนี่ยนะเดินเนี่ยเอ๊ะอาร์ต
อันนั้นเป็นคุณเอายุคคุณมาตัดสินไม่ได้
ทั้งวันไม่ได้อ่านหรอกหนังสือพิมพ์นะ ซื้อมาเสียบแอคอาร์ต
นะฮะ
นะแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องยุคสมัยที่มันเปลี่ยน
แต่ยุคใหม่คือเด็กเขาเสพข้อมูลผ่านสมาร์ทโฟนผ่าน iPad
โซเชียลมีเดียผ่าน
นะผ่าน iPad แท็บเล็ต
ครับแล้วมันเร็วมากเร็วมากเร็วมากแทบจะอะไรเกิดขึ้นนาทีไหนเนี่ยนาทีถัดมาแทบจะรู้เลยนะครับแต่ก็ในอีกด้านหนึ่งเนี่ยมันก็มีผลเสียอยู่เหมือนกันเพราะว่าข่าวที่
อะไรกันหมดแล้ว นะฮะ
ไม่ได้กรองข่าวที่ไม่ได้กรองเนี่ยบางครั้งก็มีมากเหลือเกินในโซเชียลมีเดียอันนี้ก็ต้องดูกัน
อันนี้ก็คือต้องไปเติมเต็มเอาในหลักสูตรในการเรียนในครูบาอาจารย์ก็ต้องสอนศิษย์ให้ดีๆ
ครับ ครับ
เพราะว่าในท่ามกลางความเร็วมันก็มี อะไรที่อันตรายซ่อนเร้นอยู่เยอะนะครับแต่ประการหนึ่งนี่
ครับ
ผมก็พอใจนะด้านหนึ่งเนี่ยคือคนแชทไลน์กันมากขึ้นนะฮะ
ครับ
ตอบโต้ไลน์คือ หรือ Facebook อะไรก็ตามนะ อย่างน้อยได้หัดใช้คำได้เขียนมากขึ้นนะ
อ๋อครับ แต่บางทีใช้คำเนี่ยแล้วอย่างหลังคำก็เพี้ยนบ่อยนะ
มันก็เพี้ยนแต่ว่าอย่างน้อยก็คือ
อะไรนะเดี๋ยวนี้พี่สำราญคลัดคอควายรอเรือแม่อากาศชอช้างอะไรประมาณนี้
ชอช้าง ไอ้ภาษาแสลงเพี้ยนไปบ้างก็ผมว่าไม่แต่ว่าอย่างน้อยได้ตอบโต้กัน
นักภาษาศาสตร์บางคนอาจจะซีเรียส ครับ
นะ
ได้ฝึกสมองกับมือ
ไลน์มันได้พิมพ์นะ
ครับ
การพิมพ์ก็ทำให้เด็กได้เขียนเป็นอ่านเป็นอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะนี่มองพยายามมองในแง่บวกนะ
ครับ
อย่ามองแง่ลบอย่างเดียวไม่งั้นเดี๋ยวเราจะตั้งโจทย์ผิด
ครับ มัวแต่ไปจับผิดภาษากันอยู่จนภาษาเกิดใหม่ไม่ได้
ครับ นี่เราคุยค่าเวลาใช่ไหมเนี่ย <laughs> วันนี้รายการมาก่อนเวลา
อาจจะสบายสบายหน่อยพี่สำราญเพราะว่าผมย้อนกลับไปว่าปีใหม่ปีนี้นะปี58นี่พี่สำราญ
ครับ
อาจจะเป็นปีใหม่ที่ มวลมหาประชาชนเพื่อนๆของเราเนี่ยรื่นเริงเป็นพิเศษ เหตุด้วยว่าปีที่แล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้รื่นเริงกันเท่าไหร่ เนื่องจากปีที่แล้วเนี่ยเราก็มีภารกิจเพื่อประเทศชาติกันนะครับแล้วก็ตรากตรำลำบากกันนะครับอาจจะมีความสุขท่ามกลางความเหนื่อยยากนั้นแต่ว่าปีนี้เนี่ยก็จะได้พักผ่อนกันจริงๆ
คือถ้าพูดเล่นๆก็ไม่ใช่พูดเล่นนะพูดจริงๆพูดให้มันเว่อร์ๆหน่อยนะฮะ
ครับ
คือปีที่แล้วนี่นะฮะปี56นี่ นะเราฉลองปีใหม่กันในสนามรบไม่รู้สนามรบที่ไหนนะ
ครับ ปี56ย่างเข้า57ปีที่แล้วนะครับ
ใช่ แต่ว่าตอนปี57ย่างสู่58นี้นี่
ครับ
หลายคนก็อยู่ที่เขาใหญ่อยู่ที่เชียงใหม่อยู่ที่ ปัตตานีอยู่ที่กรุงเทพอยู่ที่สุพรรณอะไรก็แล้วแต่นะ
ครับ
แต่ประการหนึ่งที่คนไทยได้รับเหมือนกันแล้วก็ปราบปลื้มปิติเป็นล้นพ้นนะ หาที่สุดไม่ได้ก็คือสกสพระราชทานคุณโอ
ครับ
นะคุณโอคงได้เห็นแล้วนะครับท่านผู้ชมเองก็คงได้เห็นแล้วนะครับ ในหลวงพระราชทานพรปีใหม่พร้อมสกสปี 2558 นะครับนี่แหละครับคุณโอ
ครับ อืม
คุณโอจะได้รับผมหลายหลายท่านนะส่งสกสให้ผมด้วยสกสใบนี้
ครับอืม
นะเป็นสกสพระราชทานนะฮะ
ครับ
ซึ่งก็ ลองทบทวนกันอีกสักนิดนะคุณโอนะฮะ
ครับ
เอาเร็วๆเลยก็คือด้านซ้ายบนที่คุณโอมองเห็นนะฮะ
ครับ
ก็มีตราพระมหาพิชัยมงกุฎและ ผ้าอบทองประดับมีตัวอักษรสีเหลืองพร้อมข้อความว่าสกสพศ
ครับ
2558 แลกตัวอักษรสีขาวข้อความว่าสวัสดีปีใหม่เห็นไหมฮะ
อืมครับ
ส่วนด้านล่างของสกสมีแถบสีเขียวเข้มมุมล่างซ้ายมีข้อความกส9ปรุง301021ทค2557มุมด้านขวาข้อความว่าด้านล่างนะฮะ มหาวิทยาลัยปูทะเล
อืม
มิถิรา2557นะ
ครับ
ส่วนกรอบของสกสประธานฉบับนี้เป็นภาพใบหน้าคนเล็กๆเรียงกันนะ ด้านบนซ้ายและด้านขวาเรียงกันด้านละ2แถวส่วนด้านล่างเรียงกัน3แถวทุกหน้ามีแต่รอยยิ้ม นี่นะครับ
ครับ
แล้วก็กลางภาพที่สำคัญกลางภาพสกสนะฮะมีพรพระราชทาน พระนิพนธ์เรื่องนี้พระมหาชนกนะฮะ ว่าขอให้ทุกคนมีความเพียรที่บริสุทธิ์ ปัญญาที่เฉียบแหลมกำลังกายที่สมบูรณ์ อันนี้แหละครับ
นะครับ
แล้วก็ส่วนนะฮะ ที่ว่ายน้ำนะข้ามมหาสมุทรด้วยความเพียรกันนี่ท่านผู้ชมคงรับทราบนะหลังจากเราส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันที่เขาแสดงละครที่
ครับ ครับที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
ใช่นะฮะ
ครับพระมหาชนกนะครับเป็นละครเวที
นะฮะ
นะครับแล้วก็นี่เป็น ภาพเป็นภาพนะภาพ ในท้องเรื่องที่พระมหาชนกเนี่ยนะครับไป ต้องว่ายวนอยู่ในทะเลนะครับแล้วก็
ขอให้ทุกคนมีความเพียรที่บริสุทธิ์ ปัญญาที่เฉียบแหลมกำลังกายที่สมบูรณ์นะ
ครับ
มีความเพียรที่บริสุทธิ์
ครับ
นะฮะ ขอดูภาพเต็มอีกสักทีนะฮะนี่คือพรที่ผมว่าประเสริฐสุดในรอบปีที่เราได้รับนะฮะ
ครับ
จากพ่อหลวงของปวงชนของปวงไทยพ่อหลวงของเรา
ครับ ซึ่งทรง พระราชทานแก่ปวงชนชาวไทยทุกคนนะพี่สำราญอันนี้เป็นต้องถือเป็นพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นนะครับ
นะฮะ เป็นพรอันประเสริฐนะเป็นมงคลที่พูดไปนี่
ครับ
ต้องเรียนว่า ขนลุกแล้วก็หลายคนก็ใช้สกสใบนี้นะคือ ปั๊บก็โอ้โหในโซเชียลมีเดียก็
แชร์กันไปส่งกันไป
แชร์กันไปส่งนะฮะ
forward กันไปนะครับก็ โดยเนื้อหาสาระนะครับในพรที่ได้พระราชทานมันก็ถ้าจับประเด็นได้ก็คือความเพียร นะครับเช่นพระมหาชนกนั้นนะครับ
ครับ
อ่ะ ครับ
ส่วน ข่าวสารอื่นๆนะครับก็ฉลองปีใหม่กันนะฮะ
ครับ
ผมเมื่อกี้อ่านการ์ตูนคุณชัยราชวัฒน์นะบอกว่าปีใหม่นี่เขาดาวกัน
<laughs> ครับ ครับ
นะฮะพอเขาดาวเสร็จมันเขาอะไรคุณโอเขาอัพ
<laughs> บอกว่าทำการฉลองปีใหม่ของไทยต่างจากที่อื่นตรงที่ หลังจากเขาดาวรับปีใหม่แล้วเราก็จะเริ่มเขาอัพ อีกฝ่ายก็ถามว่าเขาอัพอะไรหรือนะครับทางนี้ก็ตอบว่าเขาอัพคือนับตัวเลขผู้เสียชีวิตจากการเดินทางไปเขาดาวปีใหม่
อ๋อ
โอ้นะครับก็
ว่าแล้วก็พลิกไปหน้าหนึ่งไทยรัฐเหมือนเดิม
นะครับ
เขาอัพแล้วเป็นยังไงฮะ
เขาอัพปีใหม่สังเวยปีใหม่นะไทยรัฐนะครับ
ไปไทยรัฐเลย <laughs> นี่สังเวยปีใหม่นี่เท่าไหร่อ่ะ
เนาะ สังเวยปีใหม่3วันเองนะ3วันตายไปแล้ว190คนนะครับ เจ็บอีก 1,782 สาเหตุเมาขับนะครับประชาชนทยอยกลับเหนืออีสานใต้ดึบนี่ก็นะครับเป็นเรื่องของการจราจรด้วยแหม3วันพี่สำราญ
ครับ ครับ
เสียชีวิตไป190คน
90 190นะก็ นะแต่ดูตัวเลขก็ ผมไม่ได้เก็บสถิติเอาไว้นะ
ครับ
แต่ดูแล้วก็ไม่ถึงกับมากนักนะปีนี้นะ
ครับ
ดูแล้วไม่น่าจะมากนักแต่ว่าบาดเจ็บเนี่ยเยอะเหลือเกินนะ
ครับ อ่ะโปรยกันหน่อยนะ
1782
ครับไทยรัฐบอกว่านักท่องเที่ยวเริ่มทยอยเดินทางกลับกันแล้วเลี่ยงรถติดวันเสาร์อาทิตย์
ครับ
ขณะที่แหล่งท่องเที่ยวหลายแห่งยังมีนักท่องเที่ยวแห่ไปสัมผัสอากาศหนาว ไม่ขาดสายทั้งภาคเหนืออีสาน ตามร้านขายของกินของฝากคนแน่นส่วนใหญ่ซื้อของฝากญาติ ขณะที่ภาคใต้คึกคักไม่แพ้กันส่วนยอดสรุปคนตาย3วันฉลองปีใหม่190ศพบาดเจ็บ 1,782 คน จังหวัดที่มียอดตายสูงสุดคือเพชรบูรณ์กับบุรีรัมย์แห่งละ9ศพ สาเหตุส่วนใหญ่เพราะเมาแล้วขับ
ครับ
ครับ
เอาละครับทีนี้นะครับนั่นก็คือ จริงๆไม่อยากขึ้นต้นด้วยตัวเลขนี้เพียงแต่ว่าก็เตือนสติกันเอาไว้
ครับนี่ก็
เผื่อใครมีญาติมีลูกมีหลานที่กำลังเดินทางกลับก็ให้
มีสกู๊ปด้วยนะพี่สำราญสกู๊ปหน้าหนึ่งบอกว่า
ว่า
ขับหลับเหล้าทัวร์เฝ้ายมทูต นะก็ ยังมีเวลาที่เสาร์อาทิตย์เนี่ยก็คือเวลาที่ จะเดินทางกลับกรุงเทพกันสำหรับคนที่ทำงานอยู่ในกรุงเทพแล้วก็ใช้วันหยุดยาวไปต่างจังหวัดนะครับพี่สำราญแล้วก็ ปัญหาก็คือว่าหลังจากไปฉลองกันยาวเหยียดบางทีร่างกายเนี่ยก็อ่อนเพลียนะครับเพราะฉะนั้นการเดินทางกลับการขับรถกลับเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะแล้วก็ย้ำนิดนึงให้มีน้ำใจกันเป็นพิเศษนะพี่สำราญไม่ใช่เฉียวกันไปเฉียวกันมาเดี๋ยวลงมาต่อยกันอย่างนั้นไม่ได้
ครับ ครับ
นะครับ
ท่านผู้ชมคงจำกันได้นะเรา หมายถึงในระดับในอาเซียน ในโลกนี้ก็ได้นะคือส่งท้ายปีเก่านี่เหตุเศร้าประการหนึ่งก็คือเครื่องบิน
ครับ ครับ
โบอิ้ง777นะฮะ
ครับ
ก็ตกลงใน มหาสมุทรในท้องทะเล
ครับ
นะบินจากอินโดนีเซียไปสิงคโปร์
ครับ
นะครับปรากฏว่าโอ้โห
อยู่ๆหายไปจาก
นะ ทำความสูงจาก 3,200 ฟุตนะ10
ครับ
กิโลเมตรนะ
ครับ
เจอสภาพแปรอากาศปรวนแปรสภาพอากาศปรวนแปรก็ทำไปดันขึ้นไปอีก
ครับ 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 ครับเป็น 38,000 ฟุต
38,000แล้วก็จากนั้นก็ติดต่อไม่ได้
หายไปติดต่อไม่ได้
ปรากฏว่านั่นแหละสุดท้ายก็คือจมอยู่ในท้องทะเล
ครับ ค้นหาอยู่วันที่3
ตอนนี้ก็เริ่มพบศพแล้วนะนั่นคือสายการบินของ
ครับ
แอร์เอเชีย
เอเชีย มาเลเซียนะ
แอร์เอเชียมาเลเซียนะฮะ
ครับ ครับ
นั่นก็คือความเศร้าเมื่อวันที่ 28 ธันวาคมนะ
ครับ ครับตอนนี้ก็เริ่มหาศพได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับหา
ครับ
ศพผู้เสียชีวิตนะครับตอนนี้ก็30 กว่าศพแล้วล่ะ
ที่พูดเนี่ยคือ ได้มากี่ศพแล้วนะ10 กว่าศพ
30กว่าแล้ววันนี้ 30 กว่าแล้วเมื่อวานนี้21วันซืนเนี่ยนะครับ
30 กว่าแล้ว จาก 162นะ
ครับ
แต่ว่าบ้านเรานี่แหมถึงไม่เกิดนะแต่ก็เสียวๆเหมือนกันนะฮะ
กับเดลินิวดีกว่าเดลินิวพาดหัวเรื่องนี้
เสียวไหมเสียวไหม
นะครับไปเดลินิวเสียวเลยนะครับ <coughs> ประทานโทษนะครับ เดลินิวหน้าหนึ่งนะข่าวพาดหัวใหญ่บอกว่า บินบางกอกแอร์เวย์ ระทึกขวัญ โคมลอยปลิวเข้าไอพ่น วิดโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ขณะร่อนลงจอดที่เชียงใหม่นะครับก็บอกว่าระทึกสนามบินเชียงใหม่ซากโคมลอยหลุดเข้าเครื่องบิน Airbus A320 พันเข้าใบพัดเครื่องยนต์ไอพ่นเที่ยวบิน PG 906 บางกอกแอร์เวย์ เดี๋ยวนะครับเซ็นเซอร์ นักบินรู้ปัญหาส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบพังงะ ซากโคมลอยถูกปล่อยช่วงส่งท้ายปีติดคาใบพัดขณะถึงหลุมจอดส่งผลต้องเปลี่ยนผู้โดยสารที่จะกลับสุวรรณภูมิไปไฟล์อื่นนะครับเจ้าหน้าที่ตามเก็บโคมลอยเกลื่อนสนามบิน206 ลูก เล็งลงนาม MOU ร่วมหน่วยงานเกี่ยวข้องกำหนดกรอบลอยโคมลอย ยิงบั้งไฟร่วมกันหวั่นเกิดโศกนาฏกรรมระบุหากปล่อยสุ่ม4สุ่ม5ถูกเครื่องบินได้รับอันตรายโทษสูงสุดประหารชีวิต
ครับไปกันที่
นี่เขา เมื่อวานเนี่ยเขามีคนเอาภาพเนี่ยมาโพสต์ใน Facebook นะครับในโซเชียลมีเดียนะภาพนะภาพที่เราเห็นตรงมุมบนนะพี่สำราญ
ครับ
นะครับ
ดูกันอีกสักฉบับแล้วกันนี่เอาดูภาพนะฮะ แล้วก็มีซากของโคมลอย
ครับ
นะฮะโคมไฟเขาเรียกกันนะโคมลอยไม่ใช่ข่าวโคมลอยนะ
โคมลอย ไม่ใช่ข่าวโคมลอยนี่ข่าวจริงเลยนะครับทางบางกอกแอร์เวย์ก็
อันนี้โคมจริงๆเลยนะ
ออกแถลงการเมื่อวานว่าจริง นะครับ
คมชัดลึกก็พาดหัวเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะครับ
ครับคมชัดลึกก็พาดหัวบอกว่า บางกอกแอร์เวย์ระทึกขนาดร่อนลงเชียงใหม่ โคมลอย เข้าเครื่องยนต์ยกเลิกเที่ยวบินทันที200ลูกว่อนสนามบิน นะครับก็บอกว่าบางกอกแอร์เวย์ระทึกวันปีใหม่พบซากโคมลอยติดในเครื่องยนต์หลังลงจอดสนามบินเชียงใหม่จนต้องยกเลิกเที่ยวบินกลับสุวรรณภูมิผู้อำนวยการสนามบินวอนตระหนักถึงความปลอดภัยระบุ1 มกราคมซากโคมลอยตกในสนามบินกว่า200ลูกก็คือ206ลูกอย่างเมื่อกี้ว่านะครับ <coughs> นะครับก็คือเขาไปเจอใน ตอนที่
เอาอีกสักหัวข่าวแล้วกัน
เอา อันไหน
นะ มติชนนะคุณโอ
มติชนก็พาดหัวเหมือนกันนะครับ มติชนบอกว่าแอร์บัสวิวดูดเข้าเครื่องโคมปีใหม่ว่อนนับร้อยสั่งหยุดบิน บางกอกแอร์เวย์ระทึกแอร์พอร์ตเชียงใหม่จี้เร่งใช้มาตรการเข้มนะครับ ระทึกสนามบินเชียงใหม่บางกอกแอร์เวย์ดูดซากโคมลอยเข้าเครื่องยนต์ขณะร่อนลงและวิ่งบนรันเวย์สนามบินเชียงใหม่นะครับ ครับ
เอาตามนี้ก่อนจริงๆก็มีอีกหลายฉบับนะครับ
ก็ลงกันทุกฉบับฮะลงทุกฉบับ
ทั้งไทยรัฐที่นอนที่นี่นะก็ถือว่าเป็น
นะครับข่าวสดเองก็ลงภัยโคมลอยผลุบเข้าแอร์บัสระทึกนะข่าวสด
เหตุการณ์ที่ใหญ่นะฮะโดยรวมความแล้วคือ
นะครับ
ก่อนลงรายละเอียดในช่วงหน้านะก็คือสั้นๆนิดเดียว
ครับ
เมื่อวานเนี่ยคุณโอวันนี้วันที่3ใช่ไหม
ครับ
เมื่อวานวันที่2เที่ยวบินของบางกอกแอร์เวย์เนี่ยแอร์บัสลำนี้
ครับ
บินจากสุวรรณภูมิ
ครับ
ประมาณสักทุ่มกว่าๆทุ่มก่อน2 ทุ่ม
ครับ
ก็ไปถึงเชียงใหม่นี่นะฮะขณะที่กำลัง แท็กซี่ไปลงแล้วนะฮะ
ครับ ลงแล้วครับ
โอ้โหนั่นแหละฮะซากโคมลอยมันเข้าไปในเครื่อง
ใบพัดดูดเข้าไป
โอ้โหมันดูดเข้าไป
ครับ
ทำให้จ้าละวันกันเลยทีนี้นี่สุดท้ายก็คือขากลับก็ต้องบินเปล่ามาคือต้องเช็คเครื่องก่อน
ครับ ครับ คือไม่กล้าบินแล้วไม่กล้าบินแล้ว
คือต้องเอาความปลอดภัยให้กับผู้โดยสารก่อนนะเพราะว่าตอนนี้ข่าวเครื่องบินตกมันสยอง
ครับ ครับ
นะฮะ
อืม
อันนี้คือมาจากโคมไฟ ที่ว่า206ลูกคือปรากฏว่าเขาไปทำสำรวจกันดูไอ้เชียงใหม่หน้านี้ปีใหม่แท้ๆเนี่ย
ครับ
ปกติโคมไฟต้องเทศกาลอะไรนะ
ลอยกระทง ยี่เป็งเทศกาลยี่เป็งเชียงใหม่ลอยกระทง
ยี่แป่ง แล้วนี่มันยี่ใหม่ยี่อะไรเนี่ย <laughs> ปีใหม่
<laughs>
คือเดี๋ยวนี้มันมั่วกันหมดแล้วมันลอยกันทุกงานแล้ว
ครับ ครับทุกงานแล้วก็ไม่ใช่ที่เชียงใหม่อย่างเดียวนะพี่สำราญนะตอนช่วงลอยกระทงนี่ชุมพร พี่จากชุมพรถ่ายรูปลงมาให้ดูถ่ายรูปส่งมาให้ดู ลอยยี่เป็งที่ชุมพร
อ๋อเหรอ
นะเดี๋ยวนี้กลายเป็นฮิตไปหมดร้านอาหารในกรุงเทพหลายร้านนะพี่สำราญตามแถบบางปูนี่พูดเลยแถบบางปูที่อยู่ติดทะเลไปทางนี้นะก็เอายี่เป็งมาขายลูกค้าเอาโคมลอยมาขายลูกค้า
นี่ผมว่ามันคือสังคมไทยมันมั่วจริงๆนะฮะ
อันนี้เจาะจงไปที่บางปูนะไม่ใช่โจมตีเป็นพิเศษที่อื่นหลายที่ทั่วไปหมดนะครับไม่ว่าที่ไหน
และที่เชียงใหม่นั่นแหละวันที่ 1 มกราคมที่ผ่านมาผมอ่านข่าวนะ
ครับ ครับ
ปรากฏว่าไอ้เนี่ยโคมไฟเนี่ยมันไปไหม้มันเป็นลง แล้วก็ไปไหม้ที่โรงรถของบ้านของหม่อมราชวงศ์ มัทุรา
ครับ
ชินาลัยนะฮะ โรงรถวอดไป
ครับ
นะรถ2 คันเนี่ยเจ๊ง
ครับคือโคมไฟเนี่ยเขาใช้หลักการเดียวกับบอลลูนก็คือเป็นโคมสูงขึ้นไปอย่างนี้แล้วก็ข้างใต้เนี่ยก็จุดไฟนะครับเพื่อให้มวลอากาศมันเบาเข้าไปแล้วก็ดันขึ้นไปทีนี้พอลอยไปตามยถากรรมแล้วอยู่ๆไปตกเนี่ยมันกำหนดไม่ได้
ใช่ ครับ
นะครับไปตกในเขตชุมชนขึ้นมานี่จะยุ่งนะครับเนี่ยถ้าเกิดเหตุสนามบินเนี่ยเขาก็ถามนะครับคนที่โพสต์ Facebook เนี่ยเรื่องเครื่องบินเมื่อกี้เนี่ยของบางกอกแอร์เวย์เนี่ยเขาถามว่าเนี่ยถ้าเกิดเครื่องบินตกขึ้นมา แล้วใครจะรับผิดชอบ
ใช่
นะครับชีวิตผู้คนนะครับเล่นกับความคึกคะนองกันเล่นกับความตามกระแสนิยมกันไปเนี่ยนะครับแต่ว่าส่งผลสะเทือนใหญ่หลวงเนี่ยบางทีก็ต้องทบทวนนะครับ
คือบางทีเนี่ยเอากันแต่นะ สนุกสนานอย่างเดียวก็ไม่ได้นะฮะแต่ว่าคนที่ดูแลความเรียบร้อยก็ต้องดูด้วยนะฮะอย่างเชียงใหม่ก็มีอีกอันหนึ่งที่เป็นข่าวเกลียวกราวนะแต่ยังไม่เห็นข่าวบนหน้าหนังสือพิมพ์นะคุณโอ
ครับ ครับ
ไอรายงานของคุณตันอะ
โอ้ครับครับครับอันเป็นข่าวตั้งแต่ปลายปีที่แล้วพี่สำราญ
อะไรนะ เลอ
นะครับเรื่องของการไปทำหิมะเทียมนะครับในเทศกาลอะไรนะนิม
ผมดูในเว็บของผู้จัดการนะ
สโนนิมมานเหมินเลย
โอ้โหนี่เสี่ยตันกำลัง โกย
เกลือเป็นเกลือ
เกลือใส่นะ
กับ
คือไปทำหิมะเทียมเหรอหิมะเกลือ
หิมะเทียม
ในงานอะไรนะ
เอาเกลือไปทำ
ในงานนิมมาน Snow Festival
ครับ
นะฮะ คือจะสร้างหิมะเทียมขึ้นมานะ
ครับทีนี้เขาก็
เอาเกลือไป40 ตัน
ออกมาเตือนว่าไอ้นี่มันจะส่งผลต่อสิ่งแวดล้อม
ใช่ นะฮะ
นะครับ
เนี่ยดูกันข่าวแบบเร็วๆเลยนะนี่เสริมข่าวหน่อยนะฮะ
ครับ
ในเมเนเจอร์ออนไลน์บอกว่าเสี่ยตันลุยเองนำทีมงานเร่งเครื่องเก็บเกลือหิมะเทียม 40 ตัน พ้นพื้นที่จัดงานนิมมานสโนว์เฟสติวัล
ครับ
ขีดเส้นเก็บเกลี้ยงภายใน 48 ชั่วโมงย้ำทำทุกขั้นตอนอย่างเป็นระบบมั่นใจไร้ปัญหาและพร้อมรับผิดชอบหากเกิดผลกระทบยืนยันยังอยากทำกิจกรรมสร้างความสุขให้กับคนเชียงใหม่เหมือนเดิมแต่ไม่เอาแล้วหิมะเทียม
ครับ
นะคือคุณตันนี่แกเป็นจอมตลาด
ครับ
นะทีนี้บางที กับสิ่งแวดล้อมเนี่ยคุณอย่าเอา ตลาดมาเล่นให้มาก
เล่นเล่นไปเล่นทำเป็นเล่นไม่ได้นะครับ
นะฮะงานนี้ก็เลยคุณตันอาจจะถูกฟ้องร้องหรือ ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันอีกหลายกระทอกนะผมดูแล้วเนี่ยนะฮะ
ครับนักวิชาการหรือว่าพวกที่คนที่เขารักเชียงใหม่สิ่งแวดล้อมเชียงใหม่เนี่ยนะครับไม่ใช่รักเชียงใหม่นู่นนะรักเชียงใหม่แบบอดีตอันนู้นไม่ใช่แต่คนที่มา รักความเป็นเชียงใหม่ความเป็น สิ่งแวดล้อมเนี่ยก็ไม่สบายใจกับเรื่องนี้มากนะครับคุณตันก็พยายามที่จะนั่น
นี่หิมะจริงหิมะเทียม
นี่แหละนี่แหละนี่แหละนะครับเนี่ยแหละที่งานเนี่ยแหละนะครับที่งานเนี่ยแหละ
อะไร คืออะไรที่มันดัดแปลงธรรมชาติมากเกินไปไม่ดีนะฮะ
ครับ
มันไม่ได้หรอกครับอ้าวเรามาดูการเมืองกันปิดท้ายก่อนที่จะ
ครับ
ไปเคารพธงชาติกันในอีก3 นาทีข้างหน้านะ
ครับ
มาดูไทยโพสต์กันนิดหนึ่งคุณโอ
อือฮึ
นะฮะ ไทยโพสต์นะครับ ข่าวนี้ก็ ข่าวซึ่งเราจะได้พูดจากันในช่วงต่อไปนะครับไทยโพสต์วันนี้พาดหัวเรื่องการปลองดองแล้วครับ สำนึกก่อนนิรโทษนิชาย้ำจุดยืน คุณนิชาทุวธรรม
ครับ ซึ่งไปเป็นกรรมการของการปรองดองเนี่ยฮะด้วย
นะฮะ คุณนิชาก็คือภรรยาของพลเอกร่มเกล้าทุวธรรมนั่นแหละครับ
ครับ
อเนกนัด8 มกราคม
ครับ
คุณอเนกก็คือดร.อเนกเหล่าธรรมทัศน์นะฮะ
ครับ
ก็คือเป็นประธานกรรมการศึกษาแนวทางการสร้างความปลองดองของสปช.นะฮะนปช.เชื่อเหลว <laughs> เอาดูโปรยข่าวแล้วเข้าใจเลยนะฮะ เตรียมเข้าหมวดปลองดองอเนกนัดคุยกรรมการ8 มกราย้ำเนื้อโทษกรรมคือบันไดสำคัญ เผยหากได้ข้อสรุปใช้แนวทางนี้ถ้าจำเป็นเร่งด่วนจะชงให้หัวหน้าคสช.ใช้มาตรา 44 รัฐธรรมนูญทำทันที นิชาไม่ขวางแต่ข้องใจฆาตกรยังลอยนวล นอนเล่นสบายใจ ขวัญชัย หาข้อมูลเสื้อแดงในอุดรธานีเตรียมเสนอสปช.นิรโทษ ผู้ชุมนุมไม่รวมแกนนำประชาธิปัตย์ปชป.นะ คุณบัญญัตินะฮะเตือนให้ระวังปมร้อนแต่นปช.เชื่อไม่มีทางได้เห็นปลองดอง
ครับ
ย้ำขัดแย้งไม่มีวันจบหากใช้ร่างรัฐธรรมนูญฉบับบวรศักดิ์ไปโน่นเลยนะฮะคุณวรัญชัย
ครับ
คุณอะไรนะวรชัย
วรชัยเหมะ
สมาชิกสปช.ชงตั้งกรรมการสมัชชาคุณธรรมให้มาจากการโปรดเกล้า นี่หลายประเด็นรวมกันนะ
ครับ
ในข่าวนำของข่าวลีดข่าวนำนะ
ครับ
ของไทยโพสต์รายวัน
เอามติชนหน่อยมติชนนะครับ มติชนวันนี้การเมืองเป็นหัวรองนะครับบอกว่าไปอีกประเด็นหนึ่งนะบอกว่ายันไร้ใบสั่ง ดีเดย์ 8-9 มกราคมเปิดคดีถอดปู อเนกดันใช้มาตรา 44 นิรโทษสื่อยันยุคแอดไม่ตั้งฉายานะครับทีมโฆษกรัฐบาลแจง3รัฐมนตรีลากองทัพแค่ข่าวปล่อยไม่รู้เป้าหมายพรเพชรเผยจัดคิวถอดถอน 38 อดีตสวปมแก้รัฐธรรมนูญที่มาวุฒิสภาให้สนช.พิจารณาแล้วนะครับก็รวมหลายประเด็นกันนะครับ
ครับ สุดท้ายจริงๆนะครับไปกันที่ไทยรัฐด่วนจีนะฮะด้านล่าง อันนี้ข่าวใหญ่เมื่อ2 วันที่แล้วคุณโอ
ครับ
ข่าวนี้ต้องขยายนิดหนึ่งนะ แต่ว่าดูหัวข้อข่าวนะฮะ
ครับ
3 รมต.ทหารยังควบ
ครับ
ไทยรัฐเขาเล่นข่าวนี้มาต่อเนื่อง
ครับ
ไก่อูปฏิเสธจี้สลักเก้าอี้บิ๊กตู่เบรกงบฟุ่มเฟือย PR ค่านิยม12 ประการ ไก่อูรับหน้าเสือดับข่าวบิ๊กคสช.บีบ3 รมต.สลักเก้าอี้ในกองทัพก่อนเกษียณเปิดทางน้องบิ๊กตู่เสียบ ยันสวมหมวก2 ใบได้งานไม่อืดนี่
ครับ
นะแล้วก็ยังมีโปรยข่าวเรื่องบิ๊กต๊อกบิ๊กเต๊กนะนิด
ครับ
เรื่องนี้ต้องขยายพูดแค่นี้เดี๋ยว ท่านผู้ชมจะคลุมเครือจะไม่เข้าใจ
เผื่อท่านผู้ชมอาจจะช่วงที่ปีใหม่อาจจะไปธุระอยู่ก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะ3รัฐมนตรีเนี่ยใครพี่สำราญนะเดี๋ยวก็ว่ากัน
เรามาพักกันนะฮะด่วนจีเราไปเคารพธงชาติกลับมาจะลงในรายละเอียดของข่าวที่น่าสนใจช่วงหน้าครับ
ครับ